สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้ทางร้านของเรานะคะ มีโรตารี่เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นขนาดเมตรแปดเป็นขนาด 80 เซนนะคะ ตัวนี้ RX80A นะคะ 2 นะคะ ตัวนี้ เข้าร่องอ้อยนะคะ ตัวนี้เข้าร่องอ้อย เข้าร่องมันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้สำหรับรุ่น B นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0929422503 หรือ 0817294501 นะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 33,000 บาทนะคะ สภาพใหม่เลยนะคะ ใหม่ใช้งานน้อยมากเลยนะคะ ตัวนี้สีเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพฟันอยู่ครบนะคะ ใหม่อยู่เลยนะคะตัวนี้ แทบไม่ได้ใช้งานเลย หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูที่ร้านได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ มีพร้อมยอยปั่น PTO ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้มีบริการจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ